เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องตั้งสัจจะอธิษฐานขอรักษาศีลให้มั่นคงมากที่สุด มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ตั้งสัจจะอธิษฐานขอรักษาศีลให้มั่นคงมากที่สุด การที่จะสู้ด้วยบุญ สู้กับทุกอุปสรรคกรรมที่เข้ามา และเปลี่ยนชะตาชีวิตให้กลับมาถึงความสุข ขอให้รู้เลยว่าตอนนี้เราเหมือนกำลังล้ม หรืออาจจะชวนเซเสียหลัก ฉะนั้นเราต้องหาหลักยึดมั่นคงก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อพยุงให้ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง สัจจะอธิษฐานเป็นสิ่งแรก เป็นหลักยึดเหนี่ยวที่ต้องทำ สัจจะอธิษฐานคือการตั้งใจให้มั่น มุ่งตรงไปในสิ่งที่อยากให้สำเร็จ และให้เข้าใจให้ดี อธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอน ขออะไรจากที่ไหน แต่เป็นการลงมือปฏิบัติ ทำด้วยตัวเองอย่างสุดกำลัง เพื่อให้สิ่งที่เราได้ตั้งสัจจะอธิษฐานให้สำเร็จตามที่เราต้องการ เหมือนมีเป้าหมายชัดเจนให้เราเดิน ให้เราตั้งใจทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึง สำหรับคนที่มีจิตใจไม่มีกำลัง หรือต้องการกำลังใจมากๆมาช่วย จะไปตั้งสัจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทำได้ แต่เมื่อตั้งสัจจะอธิษฐานเพื่อให้ท่านเป็นพยานแล้วต้องทำให้ได้ตามนั้นนะ ไม่เช่นนั้นจะผิดสัจจะวุ่นวายเข้าไปอีก รวมถึงกำลังใจที่จะสู้ลดลงไปอีกถ้าทำไม่ได้จริง สัจจะอธิษฐานเป็นเรื่องง่ายมาก เป็นเรื่องที่เรากำหนดเองตั้งเองได้ และเขาให้ทราบได้ว่า สัจจะอธิษฐานนั้นเป็นต้นเหตุ เป็นจุดกำเนิดแห่งบุญที่ยิ่งใหญ่มาก และเป็นหนึ่งในทศบารมีหรือบารมี10ประการเลยทีเดียว สัจจะบารมีที่เราอธิษฐานนี้หากเราสามารถทำได้อย่างมั่นคงแล้ว เราจะสามารถสร้างบารมีด้านอื่นๆอีกมากมาย บารมีตามมาจนครบทศบารมี ไม่ว่าจะเป็นทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี ขันติบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี เพราะเราเป็นผู้ที่มีสัจจะแล้วพูดอย่างไรทำแบบนั้น เมื่อขยับไปข้อไหนของการสร้างบารมีก็ทำได้หมดแน่นอน จะให้ทานก็มั่นคง จะรักษาศีลก็ไม่ด่างพร้อย จะปฏิบัติธรรมก็ทำได้ มีความเพียรเกิดปัญญา มีความอดทน มีเมตตาสูงและปล่อยวางเป็น นอกจากนี้แล้วยังทำให้เราเกิดกำลังใจในการปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นอีก สำหรับสัจจะอธิษฐานในเรื่องต้องเร่งทำที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เคยเจอวิกฤตเจออุปสรรคกรรมหนักๆก็คือตั้งสัจจะอธิษฐานขอรักษาศีลให้มั่นคงมากที่สุด ทำไมต้องเน้นเรื่องศีล เป็นเรื่องเร่งด่วนหลายคนคงสงสัย ขอตอบเลยว่าอุปสรรคกรรมทั้งหลายเกือบทั้งหมดมาจากผิดศีล ไม่ว่าจะเป็นข้อเดียวหรือกี่ข้อก็ตาม ยิ่งผิดซ้ำๆทำการ ไม่ดีซ้ำๆ ตลอดยิ่งไปกันใหญ่เหมือนเริ่มจากผิดศีลข้อเดียวลามไปถึงข้ออื่นเหมือนไฟลามทุ่งเผาไหม้ทุกสิ่งจนหมด เริ่มจากกรรมเบาๆอาจไม่ถึงกรรมหนักที่แก้ไขอะไรได้อะไรไม่ได้ ต้องยอมรับกรรมสถานเดียว อย่างผิดศีลข้อสุราเมลัย กินเข้าไปก็ไม่มีสติจะยับยั้งละอายเกรงกลัวต่อบาป ทำอะไรไม่คิดแล้วลามไปถึงฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโกหกตอแหลคุยโว ลวนลามผู้หญิงขโมยของผู้อื่นจากข้อเดียวพินาศหมดทั้งชีวิต คนผิดศีลแย่งคู่ครองเขา ลามไปถึงโกหกปิดบังจนถึงมีการเบียดเบียนทำร้ายร่างกายกันลุกลามไปทุกข้อจนบางคนถึงฆ่าเพราะความหึง หวงชีวิตเลยต้องติดคุกติดตาราง ครูบาอาจารย์ท่านย้ำเลยว่าอยากมีชีวิตที่ดีต้องรักษาศีลให้มั่นคง ได้ก่อน ตุ่มที่มันมีรูรั่วเต็มไปหมด เราจะเติมน้ำสะอาดเข้าไป มันก็รั่วออกมาหมด เหมือนชีวิตเราสร้างบุญเท่าไรบุญก็ไม่ส่งผลสักทีเพราะเรายังทำบาปกรรมยังผิดศีลตลอดเวลา บุญส่งผลไม่ได้หรือส่งผล ได้ก็น้อยมากๆเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เลยให้เลิกกรรมชั่วทั้งปวงก่อนจะสร้างบุญเพราะศีลนั้นปิดทางไม่ให้เกิดกรรมชั่วเลย เราอยากมีชีวิตใหม่จึงวางรากฐานชีวิตใหม่ให้หนักแน่นมั่นคงศีลจึงเป็นเรื่องแรกที่สำคัญมากเพราะศีลเป็นรากฐานแห่งคุณงามความดีทั้งหลายเป็นเหตุแห่งความสุขคือเป็นเหตุแห่งโภคทรัพย์และจัดปิดกั้นความชั่วทั้งปวง และที่สำคัญการรักษาศีลให้มั่นคงไม่ต้องใช้เงินทองแม้แต่สลึงเดียว แต่ด้วยสัจจะด้วยใจที่ตั้งมั่นเด็ดเดี่ยว ล้วนๆ ขอให้เข้าใจคำคำนี้ให้ดีให้ดีทุกชีวิตเริ่มจากการเกิดก็จริงแต่ชีวิตใหม่ที่ดีจะเริ่มจากเราคิดได้และลงมือทำ เมื่อไร เมื่อเราย้อนเวลากลับไปดูชีวิตที่ผ่านมา วางใจเป็นกลางเราจะยิ่งเข้าใจ จะเห็นอุปสรรคกรรมตอนนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรด้วยการผิดศีลล้วนๆใช่ไหม ถ้าตอบว่าใช่ก็ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน อุดรูรั่วก่อนรักษาศีลใหม่เพื่อจะเก็บกักบุญ ล้อมบุญใหม่ที่เราจะสร้างขึ้นมาไม่ให้เรารั่วไหล ให้ผลบุญที่เราทำนั้นส่งผลกับชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีให้สุขให้เจริญขึ้น แต่ถ้ารู้ก็รู้ตัวเองทำบาปกรรมมาผิดศีลมาและตอบว่าไม่ใช่ยังคิดเข้าข้างตัวเองแบบผิดๆยังแถประมาณว่าอะไรอะไรคนอื่นเขาก็ทำ หรือฉันไม่ได้ทำ ฉันทำดีสุดยอดอยู่แล้วคนอื่น สิ่งอื่นรังแกมาทำฉันต่างหากถ้าคิดแบบนี้จะแก้อะไรไม่ได้เลยจะอยู่ฝั่งมืดดำตลอดกาล ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าเรามีสติวางใจเป็นกลางไม่คิดเข้าข้างตัวเองมองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าเหตุแห่งปัญหาเกิดจากอะไรและมีปัจจัยอะไรบ้างมาสนับสนุนให้เป็นแบบนั้น ยิ่งเข้าใจเราจะพบทางแก้ไขหรือบรรเทาได้ด้วยปัญญาธรรมด้วยบุญบารมีของเราเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเราบกพร่องเราอยากมีชีวิตใหม่แล้วให้ตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลใหม่ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าทำเล่น ว่าอย่าทำเล่นๆศีลที่เราตั้งใจรักษาตั้งสัจจะอธิษฐานต้องทำได้จริงๆเราต้องเข้มแข็งพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาทดสอบทำให้แน่ใจทำได้บ้างไม่ได้บ้างให้เริ่มจากข้อเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเป็นช่วงเวลาก่อนก็ได้เพื่อสร้างกำลังใจให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ขั้นตอนแรกให้ตั้งสติให้ดีก่อนทำสมาธิสั้นๆเป็นการสร้างบุญใหม่ก่อนเพื่อชำระจิตใจเราให้มีพลังมากที่สุดแล้วให้ระลึกถึงบุญที่ทำแล้วตั้ง สัจจะอธิษฐานดังนี้ บทตัวอย่างการตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลให้มั่นคง ความอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าระบุชื่อตัวเอง ได้ทำในวันนี้และบุญกุศลที่เคยทำมาทุกภพชาติทุกอสงไขยรวมเป็นมหาบุญกุศลเป็นพลังบุญยิ่งใหญ่ไพศาลหนุนให้มีกำลังใจ ที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงและให้สัจจะอธิษฐานของข้าพเจ้าให้สำเร็จ ให้ได้รักษาศีลอย่างมั่นคงทุกข้อศีลข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อสองข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ศีลข้อสามข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อสี่ข้าพเจ้าจะไม่พูดเท็จศีลข้อห้าข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและของมึนเมา ถ้าทำได้เป็นบางข้อบางช่วงเวลาให้กล่าวมาให้ชัดเจน ด้วยอำนาจแห่งศีลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจรักษานี้ โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทุกภพชาติ พบชีวิตที่ดีมีความสุขความเจริญโดยเร็วพลันเทิน ตัวอย่างอธิษฐานนี้ดัดแปลงได้ตามเหมาะสมตามสภาวะที่เราเป็นอยู่และอยากที่จะทำให้ได้ เมื่อตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วขอให้มีสติตลอดในแต่ละวันมีเรื่องอะไรเข้ามาก็หยุดคิดพินิจพิจารณาให้ทันทีว่าละเมิดศีลที่เรา ตั้งสัจจะไหม หากเราพลั้งเผลอละเมิดศีลไปข้อไหนให้เริ่มใหม่ได้ทันที สังเกตให้ดี ดีในช่วงที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานรักษาศีลอย่างมั่นคงโดยเฉพาะข้อที่เป็นเหตุแห่งบาปกรรมที่ส่งผลให้เราลำบาก อุปสรรคกรรมต่างๆจะ ค่อยๆคลายลงตัวลง เมื่อเรารักษาศีลศีลจะรักษาเรา และตัวช่วยที่จะทำให้เรา บริสุทธิ์เป็นบุญใหญ่มากคือตัวเราเองไม่ละเมิดศีล เราไม่ยินดีไปด้วยเมื่อเห็นผู้อื่นผิดศีลและไม่สนับสนุนให้คนทำผิดศีลสามอย่างนี้จะช่วยให้เราได้บุญใหญ่มากในชีวิตค่อยๆแก้ไขวันละนิดหลุมที่ลึกเราต้องใช้เวลาเงื่อนที่ผูกกันแน่นต้องค่อยๆ แก้ทีละเปาะกิเลสที่พอกหนากรรมไม่ดีที่เคยทำเป็นอาจิน ต้องค่อยๆลดลงลดลงใช้ปัญญาทำช่วยรับรองถ้าตั้งใจสู้จริงเราทุกคนทำได้เมื่อศีลมั่นคงแล้วก็ถึงเวลาแห่งการสร้างบุญใหญ่ที่จะพลิกทุกชีวิตแน่นอนด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สร้างลภเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่านจงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติมีพัฒนมงคลสมบูรณ์บุญผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญมีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จดังมโนปณิธานของท่านเทินขอเจริญพร